พรีเซนเตอร์ของ Pantene ค่ะ
กับการทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ของ Pantene ครับเป็นไงบ้าง
วันนี้วันนี้
ค่ะวันนี้นะคะก็ได้มาเปิดตัวกับ Pantene เป็นพรีเซนเตอร์น้องใหม่ของ Pantene นะ ในฐานะที่เราใช้มายาวนานในที่สุด ก็มีคนแอบถ่ายหลิงจนได้ตอนซื้อ Pantene แล้วก็แล้วก็
ภูมิใจที่สุดเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็ฝากด้วยตอนนี้ Pantene มีออกแบบใหม่ด้วยที่เป็น Day Serum ซึ่งมันสามารถติดไว้ในกระเป๋าเลย ติดไว้กับกระเป๋าพกพาได้ใช้ระหว่างวัน เพื่อที่จะทำให้ผมไม่ชี้ฟูนะคะ จะสวยงามค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วออมล่ะ
นอกจาก Day Serum ยังมีอะไรนะคะ
ยังมี Night Serum ค่ะ แล้วก็ Miracle Oil ด้วย Night Serum เนี่ยก็คือใช้ตอนคืนหมักไว้เลย เขาบอกว่าหนึ่งคืนเนี่ยผมตื่นมาผมพุ่มเลยนะคะแล้วก็เอ่อมีตัว
อืม
Miracle Oil ก็คือใช้ก่อนโดนความร้อนก่อนไดร์ผมก่อนม้วนผมอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยได้เยอะมากเพราะทุกวันนี้ออมก็ใช้อยู่จริง
อืม
ใช่
ไม่ต้องล้างน้ำด้วยใช่ไหม
ๆไม่ต้องล้าง
ใช่ค่ะไม่ต้องล้าง
เออ มันมาเออ
คือดี
มันสะดวกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะดีใจ เพราะว่าทั้งคู่เป็นผู้ใช้จริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้จักผู้ใช้จริงสู่พรีเซนเตอร์เรามัน
อืมอืม
happy นะ
ใช่
อืม
ก็คือ
เรื่องผม
คะ
เรื่องผมเป็นสิ่งที่ผู้หญิงรักอยู่แล้วพอมีผลิตภัณฑ์ดีๆเป็น่
ใช
ยังไงบ้างคะ
ค่ะเรื่องผมก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญเพราะว่าพอผมสวยมันก็แบบทำให้เราดูบุคลิกภาพดีมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะใช่เพียงแค่สามผลิตภัณฑ์ง่ายๆเราก็สามารถดูแลเส้นผมเราได้ทั้งวันแล้ว
อืม อืม
ใช่จาก day to night
คือกลายเป็นว่า
เอาฝากผลิตภัณฑ์ดีๆหน่อยครับกับ Pantene ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆหน่อยนะ
อืม
อ๋อก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ดีๆของ Pantene นะคะค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ Day Serum Night Serum ยัน
เอ่อ Miracle Oil ค่ะฝากด้วยเป็น
Miracle Oil เลยค่ะ
triple เป็นแบบสามชิ้นที่พกติดตัวตลอด แล้วก็น่าใช้จริงๆ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจใช้ดูนะคะ
ใช่หาซื้อได้ง่ายๆเลย
อ่ะโอเคค่ะพี่ขออนุญาตนะคะกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในโซเชียล
ข่าวคราว
ภาพนั้นเนาะ
ภาพที่
มีคลิป
ที่ออมมองทีม
อ่าคลิป
เห็นแล้วค่ะ
งานแล้วก็โดนมองว่ามองแรงเหรอลูกหนูอยากจะพูดเรื่องนี้ยังไงบ้าง
คือเรื่องนั้นมันไม่มีอะไรเลย แล้วก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่าพออ่ะพอเจเจขยับมาใช่ไหมหนูก็มองว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วหนูก็กลับมาสักพักหนึ่งหนูก็มองอีกว่าเอ๊ะอยู่ถูก mark ไหมนะแค่นั้นเลยแล้วคือ คือแบบพอหนูเห็นคลิปอะหนูยังตกใจอยู่เลยว่าโอ้ตาดุมากๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบ oh my god แบบแต่ก็รอวันนี้ละค่ะรอว่าจะแจ้งชี้แจงทุกคนว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยหนูเป็นคนใจดีนะคะทุกคนใจเย็น
ก็คือออมยืนยันว่ามันไม่ใช่การมองแรงแบบไม่พอใจใช่ไหมคะ
อะ
แล้วก็แบบ
มันไม่ใช่การมองแรงค่ะทุกคนมันคือการงงนะคะ คือตอนนั้นที่ออมยืนอยู่ออมแทบไม่ได้คิดอะไรเลยด้วยซ้ำจนมาเห็นคลิปอะถึงถึงรู้ว่าสายตาที่ออกมามันแบบ
ตกใจไหมเพราะเห็นสายตาเราในคลิปนั้นตอนนั้น
แบบอุ้ยน่ากลัวมากๆเลยอะค่ะอย่างเงี้ยเออแต่ว่าไม่มีไม่มีใครผลักใครไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าโดนผลักไม่ได้รู้สึกว่าเซหรืออะไรเท่าไหร่ค่ะ
เออ เออ
ใช่
อย่างอย่าง
คือเป็น
คือฟังนะคอมเมนต์แรงมากอ่านแล้วแบบ <laughs> นอยก็นั่งนอยกันอยู่ค่ะ ก็ตอนนั้นอยู่กับพี่ช่างผมพอดีก็นั่งนอยกันอยู่ว่าแบบแย่ทำไมคนเขามองเราแบบนั้นทำไมคนถึงตัดสินคนคนหนึ่งจากคลิปแค่แบบไม่ถึงห้าวินาทีด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะบอกว่าเราอย่าเพิ่งตัดสินใครถ้าเราไม่ได้รู้จักเขาจริงๆ แล้วก็สิ่งที่พิมพ์ลงโซเชียลก็อยากให้คำนึงเสมอว่ามันจะมีคนเห็นเสมอคุณพิมพ์แล้วคุณลืม แต่ว่าคนที่อ่านมันมันอยู่ข้างในตลอด
คอมเมนต์ไหนที่ออมรู้สึกไม่สบายใจเลยอะคะ
มันมีหลายคอมเมนต์หนูอ่านหนูอ่านได้แค่สามอันหนูพอเลย
อ๋อ
อันแรกพอทนอันสามพอเลย
หลังจากนั้นก็ไม่อ่านอีกเลยเหรอ
ไม่อ่านอีกเลย ใช่ค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนี้มันเป็น
เพราะว่ามันแรงเพราะว่ามันแรงเรารู้สึกแบบมันบั่นทอนหรือเปล่าคะ
มันมันอ๋อหนูแข็งแกร่งหนูแข็งแกร่งอยู่แล้วหนูมีเพื่อนหนูมีพ่อแม่หนูมีเอ่อพี่พี่ทีมงานที่รู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นคนยังไง คนที่ทำงานกับหนูอาจารย์หนูเพื่อนหนูเจเจแม่รู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นคนยังไงหนูก็ไม่กลัวอยู่แล้ว
เหตุการณ์ครั้งนี้มันให้ประสบการณ์อะไรกับเราบ้าง
บอกว่าทำตา soft ๆหน่อย
ทำยังไงทำยังไงทำยังไงอันนี้อันนี้
ทำยังไงไหนไหน เออ
นี่คือ
อันนั้นมันตื่น
ต้องต้องต้อง
ปลือ
แล้ว
ตา
ซ้อม
คืออะตอนนั้นจะเมาให้ฟังว่าตอนนั้นหนูตื่นเต้นมากเพราะอะไรรู้ไหมก่อนหน้านี้เดินแบบมาใช่ไหมแล้วแบบต้องสะบัดกระโปรงแล้วแบบนอยอะสะบัดกระโปรงไม่ขึ้นน่ะ
อ๋อ
ยังไม่หายตื่นเต้นเลยแล้วคือแบบวินาทีต่อจากที่แบบคนหาว่าหนูมองแรงหนูยังไงรู้ปะไม่ได้ค่ะแฟนคลับ
อ๋อ
หนูก็ไม่รู้เจตนาคนที่ตัดมาลงเหมือนกันว่าเขาต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ตอนตอนนี้คือต้องซ้อมหน้ากระจกเลยไหมออมทำตาหวานหวานอย่างนี้ลูก
ซ้อมซ้อมซ้อม
ซ้อมเลยป่ะ
ทำตาหวาน
แบบสมมติเกิดอะไรขึ้นอ๋อ
เออทำตาหวานตากระจก
เออ
นั่นแหละค่ะไม่มีอะไรไม่ได้คิดมากคิดมากแค่คืนเดียวแล้วก็หายแล้วค่ะ
ค่ะ
อ่ะอย่าง
ถ้าจังหวะนั้นน่ะ
หลิงหลิงเป็นห่วงออมไหมคะ
อย่างหลิงอะค่ะ
หลิงเป็นไงตอนจังหวะนั้นจริงๆแล้วเหตุการณ์นั้นเกิดอะไรขึ้นยังไง
อ่า
ค่ะจริงๆตอนนั้นคือกำลังจะถ่ายถ่ายภาพคู่กับผู้บริหารค่ะของของของงานจริงๆพี่เขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลยหลิงเชื่ออย่างนั้นแล้วหลิงก็อาจจะขยับตัวไปแรงไปไปชนน้องออมอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็เอ่อทีมงานจริงๆทีมงานก็คือทำหน้าที่ของทีมงานนั่นแหละ
ใช่
ใช่ค่ะไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรือว่าใดๆส่วนน้องออมก็ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเพราะว่าน้องออมเองก็เป็นเป็นเด็กน่ารักสำหรับเราใช่ก็ก็อาจจะมีกังวลเรื่องแบบการแสดงนิดหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าตอนตอนนั้นเอาก็จะตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ใช่ก็อาจจะยัง
คือตอนนั้นตอนนั้นหนูหนูแบงค์มากเลยอะคือแบบเออเกิดอะไรขึ้นนะถูกรักไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออติดลอยอยู่อะไรอย่างเงี้ย ใช
หรือว่าเราเป็นห่วงพี่เขาด้วยในใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่เขาหรือว่า
่
หนูไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
แบบอ่ะเจเจ๊ขยับมาเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เป็นห่วงห่วงกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะก็รู้สึกถึงความเซนั่นแหละค่ะนิดเดียวไม่ไม่เยอะเลย
ทางผู้จัดเขาได้ติดต่อมาไหมฮะ
ซึ่งพอหลังจาก ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นก็คือพอพี่เขาขยับมันก็ไม่ได้มีอะไรต่อ ใช่แล้วพวกหนูก็คือหันมา bye bye พี่ๆแฟน ฝากต่อ
อืม ทางผู้จัดได้มีการติดต่อมาพูดคุยถึงเรื่องนี้ไหมผู้จัดการ
ไม่ไม่ไม่ต้องติดต่อก็ได้เพราะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออ
เออหลังบ้านรักกันดีกันทุกท่านนะคะ
อืม
พี่ๆสตงสตาฟอะไรก็คือเรา
อือ ๆ ๆ
อื
ปกติมากไม่เขาไม่ได้ดันไม่ได้อะไรเลยด้วย
ม
เพราะทั้งออมกับทั้งพี่เขาก็คือเหมือนแบบโดน โดนโจมตีแบบทั้งสองฝั่ง
อืม
พี่เขาโดนโจมตีด้วยเหรอคะ
ใช่
บางคนก็มอง
จริง
มองว่าเป็นการแบบ
ว่าแบบผลัก
ๆ
ผลักผลักน้อง
ออมคือแบบ
จริงๆ
ผลักผลัก
ผลักเราอะไร
มันมีหลายกระแส
น้องหลิงไหม
อย่างงี้
อะลูก
ครับจริงๆเข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยทั้งฝ่ายที่รักเราเอ็นดูเราแล้วก็ทั้งฝ่ายที่แบบมีมีมีมุมมอง
มันมีหลายกระแส
เข้าใจผิดเข้าใจเรา
ที่แบบว่า ตามคลิปอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันก็มองได้หลายแบบอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าถ้ากระทบคือถ้าถ้าพี่เขาเห็นคอมเมนต์หรือว่ามีกระทบพี่เขาเราก็ต้องแบบขอโทษด้วยเราไม่มีเจตนาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะห
ขอโทษด้วย ใช่ค่ะ
ลิงเข้าใจทุกฝ่ายเลยเพราะว่าหนึ่งคลิปเราสามารถมองได้หลายมุมมากใช่ก็ก็ต้องขอโทษพี่เขาด้วยส่วนพี่เขาหลิงเข้าใจมากที่เขาทำตามหน้าที่ของเขาใช่ค่ะ
เขาทำตามหน้าที่
แล้วหลังจากนี้เวลาออกงานเราจะต้องแบบมันจะทำให้เราเกรงไหมลูกเวลาจะทำอะไรยังไงแบบมันอาจจะโดนจับจ้องอีกรอบอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เมื่อกี้ คือกลัวมากเมื่อกี้ยืนมั่นเลยนะ
อ่า
ใครห้ามใครห้ามมาเซนะ ยืนมั่นเลยตะกี้เนี้ยกลัวมากคือกลัวกลัวว่าคือพอเรามาอยู่
สรุปคนที่ทำคือหลิง
แล้วประเด็นคือคือเวลาเหมือนพอเรามาอยู่ในที่ที่มันมีแสงอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอ่อยอมรับว่ามันจะมีหลายๆอย่างถาโถมเข้ามาเราก็ระวังตัวไว้ก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าระแวงหรือว่าอะไรแต่ก็คือเราจะตั้งใจแล้วก็พยายามระวังตัวให้มากที่สุดเพื่อป้องกันการเข้าใจผิด
อืม
ล่าสุดทางช่องก็ประกาศ เรา ว่าแบบมีคน
มีคนติดตามมีคน
เออ
อ๋อใช่จริงๆ
มันโดนบ่อยขึ้นเรื่อยๆ
เอ่อเมื่อก่อนที่จะสัมภาษณ์อะค่ะก็มีคือคือก่อนหน้านี้เขาเอ่อมีคนตามมาหลายเดือนแล้วซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกว่าโอเคมันก็ยังเป็นกลุ่มน้อยแต่พอ พอเมื่อช่วงที่ผ่านมารู้สึกว่ามี มีเยอะขึ้นก็เลยกังวลใจมากขึ้นค่ะก็เลยแบบขอให้ช่องออกมา announce ดีกว่าเพื่อที่ความปลอดภัยของเราด้วยแล้วก็ความปลอดภัยของคนรอบข้างด้วยอะค่ะ ค่ะตอนนี้เชื่อว่าแฟนๆเขาก็ช่วยกันประสานแบบ เขาเรียกว่ากระจายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออกระจายข่าว
ใช่ซึ่งซึ่งก็ดีขึ้น
น้องออมกังวลไหมคะแบบโดนติด
น้องออมเป็นคนรับแขกนะ
เออคือ ออมกังวลไหมแบบคนที่เข้ามาเนี่ยเพราะโดยปกติ
กังวลค่ะกังวลกังวลมากเพราะว่าบ้านเรา มันหมู่บ้านอ่ะมันมันไม่มันไม่ควรจะมีคนนอกเข้ามาถ้าไม่ได้มีธุระถูกไหมคะก็ ออมก็ไม่รู้ว่าเขาเข้ามาได้ยังไงแล้วก็ไม่ใช่รถที่คุ้นแล้วก็เอ่อมาชะลอมาจอดดูอะไรเงี้ยหนูเห็นหนูก็รีบแจ้งทางช่องช่องก็รีบจัดการเลย
หลังจากทางช่องประกาศไปแล้วมันดูเพลาลงไหมฮะหรือว่าไม่มีแล้วไม่มีใครตามติดแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือกลาย
ก็ตอนนี้หนูไม่ค่อยได้อยู่บ้านด้วยหนูก็ต้องคอยดูกล้องวงจรปิดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่คน กลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่คนดังต้องเผชิญนะคะตอนเนี้ยหลายๆคนก็โดนเหมือนกันอ่า
อ่าเห็นมีเห็นข่าวบ้างค่ะใช่ เข้าเข้าใจเข้าใจเลยใช่เข้าใจว่าคือบางครั้งแฟนๆก็อาจจะอึดอัดใกล้ชิดหรือว่าบางครั้งอาจจะ อาจจะไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากอยาก บางครั้ง
มีจุดประสงค์ที่ต่างออกไป
ใช่ที่ ใช่ที่ต่างออกไปที่อาจจะไม่ใช่แบบ ใช่ก็เลยอยากจะ ขอให้ให้ให้กลุ่มน้อยกลุ่มนั้นน่ะ ให้ความเป็นส่วนตัวของของนักแสดงไม่ว่าเป็นใครก็ตามเพราะว่าสุดท้ายนักแสดงก็ก็ต้องมีความเป็นส่วนตัวเวลาส่วนตัวของของของตัวเอง ใช่
เดี๋ยวเจอเราตามงานแบบนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่มามาตามงาน
โอเค ขอบคุณค่ะ